อีกหนึ่ง Final Word จากทางนี้ค่ะ
ครับ โอ้ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณนะฮะ เออผมเชื่อว่าการเดินทางแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริง ๆ แหละ แบบ ตอนที่เรากอดกันอะแบบภาพทุกอย่างมันแบบอยู่ในหัวว่าแบบ เอ้ยเราเดินทางกันมา ยาวนานมาก ไม่ใช่แค่พวกเราอะทุกคนเลย แบบบางคนตื่นจากบ้านมาก็ ขับรถออกมาหรือบางคนก็นั่งรถสาธารณะล้อเล่นไม่ใช่ครับ ก็คือคือบางคนเนี่ยก็เกิดมาไม่เหมือนกัน เดินทางมาจากแต่ละที่ทำงานในแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน คือบางคนอาจจะไปเจอเรื่องแย่ๆมานะครับ แต่ก็ขอให้รู้ไว้ว่า นนท์แย่กว่า <laughs> นนท์
ก็จริง ก็จริง
ใช่คือให้ซีรีส์เรื่องนี้นะมันเป็นแบบมันเป็นเพื่อนคุณแล้วกัน มันเป็นแบบว่า เฮ้ย คือถ้าเราดูแล้วอะแล้วมันแบบมันเหมือนอะมันบางครั้งมันแบบมันมีเค้าชีวิตเราอยู่มันมีเค้าโครงอยู่อะคืออยากให้รู้ไว้ว่าคุณอะแบบมันยังมันยังมีคนที่คอยช่วยเหลืออะไรแบบนี้อยู่นะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ อยากให้แบบช่วยเหลือกันโลกมนุษย์นะครับ รักทุกคนแล้วก็ผมจะอยู่ตรงนี้คอยช่วยเหลือทุกๆคนเสมอ วันไหนถ้าเกิดทุกคนเหงาหรือว่าแบบคิดถึงต้องการกำลังใจจากใครสักคนนะครับ ลองเข้าไปในแอป X แล้วก็ แฮชแท็ก barcodetin <laughs> แล้วก็จะเจอผมนั่นเอง ขอบคุณนะครับรักทุกคนครับ
วนมาตรงนี้ได้ยังไง โอ้น่ารักมากเลยนะคะ
ใช่ใช่เพราะผมอ่านทุกอัน ผมอ่านทุกอันครับผม
อ๋อ
Oh, so Barcode
Dia baca semua.
said that people, we come all from different walks of life and it leads to different destination in life.
Dia kata kalau dah betul dah macam ada macam macam ada problem dalam hidup semua kan. Boleh meluahkan X letak hashtag barcodetin, dia akan bacakan.
No matter what you face in life, no matter how hard it is, remember Non because he has faced worse.
Comel weh.
So he wants this series, this masterpiece, to be your friend and remember that you will never walk alone in life.
Aku buat. Aku sedih aku buat macam tu.